ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาไปพบกับการรีวิวรถที่หลายคนรอคอย Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ผสมผสานความหรูหรา ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า ที่ปรับโฉมใหม่หมดจดดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมรมดำ เสริมความดุดันด้วยชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย เส้นสายของตัวรถเน้นความเฉียบคมและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีความโค้งเว้าเพิ่มมิติอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างของตัวรถมีการเพิ่มแนวเส้นตัวถังให้ดูยาวและกว้างขึ้นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตได้อย่างดีเยี่ยม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเลดแบบไดนามิกและในรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมราวหลังคาและสเกตด้านข้างที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถฝากระโปรงหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่เตะใต้กันชนรถก็จะเปิดฝากระโปรงให้อัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่มีของเต็มมือ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบภายในให้หรูหราและกว้างขวางขึ้น เบาะนั่งทั้งหมดใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะหน้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังมีระบบนำทางพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงภาพชัดเจนแม้ในที่แสงน้อย แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จแบบไร้สายส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ปรับได้สี่ทิศทางและมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาเสริมด้วยช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ทำให้ทุกที่นั่งนั่งสบายตลอดการเดินทาง Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมเบาะแถวที่ สาม ที่พับเก็บได้แบบแบนราบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุด ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮลเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในเมืองระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ลำโพง เก้า จุดให้เสียงใสคมชัดเหมาะกับสายเดินทางไกลที่ต้องการความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ ในด้านสมรรถนะ Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันที่ ห้า ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ลิตร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ที่ปรับจูนมาใหม่ ให้การเกาะถนนและความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคยกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติระบบช่วยจอดอัจฉริยะและระบบตรวจจับผู้เดินถนนในเวลากลางคืน ในส่วนของราคานั้น Toyota Travo สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทย